สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้มีเรื่องที่ถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่อง นั่นก็คือกรณีที่บอกว่าบ้านเราค่ะ
ครับ
จะเกิดการขาดแคลนพลังงานไฟฟ้า แล้วก็ก๊าซหุงต้มนะคะ ซึ่งหลายคนก็กังวลทีเดียว ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ออกมายืนยันแล้วว่าเรื่องนี้เนี่ยเอาอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นพ่อบ้านแม่บ้านช่วงนี้สบายใจได้นะคะ
ก็เป็นการคาดการณ์นะครับแล้วก็เป็นการเตรียมพร้อมเอาไว้ก่อนขณะเดียวกันทางกระทรวงพาณิชย์ครับก็ออกมาเตือนร้านค้าที่อาศัยข่าวคราวในช่วงนี้เนี่ยในการกักตุนก๊าซหุงต้มรวมถึงฉกฉวยโอกาสในการขึ้นราคาแล้วก็ปฏิเสธการขายครับให้ระวังอาจจะมีโทษปรับ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทหรือว่าติดคุกยาวถึงเจ็ดปีด้วยนะครับ
ค่ะแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เองก็บอกว่ายังไม่มีการรายงานถึงพฤติกรรมดังกล่าวนะคะ แต่ต่อไปก็ไม่แน่เหมือนกัน ซึ่งสิ่งหนึ่งค่ะที่ผู้บริโภคทำได้ก็คือจะทำอย่างไรให้สามารถยืดอายุการใช้ก๊าซหุงต้มที่ซื้อมาให้ได้นานๆ และเพื่อให้ใช้ก๊าซหุงต้มที่เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ทั้งในด้านของค่าใช้จ่ายที่เสียไป รวมทั้งความปลอดภัยในการใช้งาน เราไปรู้จักกับก๊าซประเภทนี้ให้มากขึ้นก่อนนะคะ
โดยก๊าซหุงต้มมีชื่อเป็นทางการนะครับว่าก๊าซปิโตรเลียมเหลวประกอบด้วยก๊าซโปรเพนกับก๊าซบิวเทนหรือว่าอย่างใดอย่างหนึ่งเมื่ออยู่ในภาชนะบรรจุก๊าซภายใต้ความดันจะมีสภาพเป็นของเหลวเบากว่าน้ำเมื่อรั่วออกสู่ภายนอกจะเปลี่ยนสภาพเป็นไอก๊าซได้ประมาณ สองร้อยห้าสิบ เท่าซึ่งหนักกว่าอากาศแล้วก็ลอยต่ำไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะครับแต่ว่ากลิ่นที่เรารับรู้ได้ได้กลิ่นนั้นเกิดจากการเติมกลิ่นเข้าไปเพื่อให้คนเนี่ยรู้ว่ามีการรั่วซึมครับ
ค่ะและเนื่องจากก๊าซเนี่ยนะคะมีความหนืดน้อยค่ะ จึงรั่วซึมได้ง่ายก๊าซนี้จึงไม่มีคุณสมบัติในการหล่อลื่นนะคะ อุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องจึงต้องออกแบบให้เหมาะสม และทนต่อการสึกหรอค่ะ และเป็นก๊าซที่ไม่มีพิษต่อร่างกายก็จริงแต่ว่าถ้าเกิดสูดดมมากๆเนี่ยก็จะทำให้มึนงง แล้วก็อาจหมดสติได้เลยนะคะ
ครับ
ดังนั้นการใช้ก๊าซหุงต้มเนี่ยจึงต้องใช้อย่างระมัดระวังเพื่อป้องกันอันตราย ซึ่งวิธีการสังเกตคุณภาพของถังก๊าซเนี่ยนะคะกรมป้องกันแล้วก็บรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยมีคำแนะนำเอาไว้ค่ะ
โดยข้อแรกนะครับถังก๊าซจะต้องมีตาประทับเครื่องหมายรับรองคุณภาพจากสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือว่าสมอ.มีชื่อของบริษัทผู้ตรวจสอบประทับที่บริเวณหูถังก๊าซอย่างถาวรและก็ชัดเจนมีวันเดือนปีที่ตรวจสอบครั้งสุดท้ายถังก๊าซจะต้องไม่บุบไม่บวมไม่มีรอยขีดข่วนที่เป็นรอยลึกนะครับแล้วก็ไม่มีสนิมด้วยและมีรายละเอียดต่างๆครบถ้วนรวมถึงน้ำหนักที่บรรจุจะต้องระบุไว้อย่างชัดเจนแล้วก็มีซีลผนึกที่แน่นหนาอยู่ในสภาพเรียบร้อยครับ
ค่ะและเนื่องจากก๊าซชนิดนี้เนี่ยนะคะมีการใช้อย่างแพร่หลายทีเดียวทั้งในบ้านเรือนแล้วก็ร้านค้านะคะรวมทั้งมีคุณสมบัติไวไฟเพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะระเบิดเกิดเพลิงไหม้ได้ง่ายเพราะฉะนั้นวิธีสังเกตอย่างที่คุณเกณฑ์ว่าเนี่ยมีประโยชน์มากนะคะ
ครับ ใช่ครับอันนี้เราดูเพื่อความปลอดภัยกันไปแล้วนะครับมาดูเพื่อเงินในกระเป๋าของเรากันบ้างจะได้ไม่รั่วไหลนะครับ
อ่า ค่ะ เรื่องนี้สำคัญนะคะ
ใช่ครับ
ประหยัดเงินในกระเป๋ากันด้วยด้วยวิธีการประหยัดพลังงานนะคะแบบไม่ยากเลยทีเดียวไปดูกันค่ะเทคนิคเหล่านี้นะคะจะช่วยให้ประหยัดพลังงานแล้วก็ปลอดภัยไปในตัวเริ่มจากการหลีกเลี่ยงการตั้งเตาหุงต้มนะคะที่มีลมพัดแรงนะคะเพราะว่าเปลวไฟ
ครับ
จะไม่สัมผัสกับภาชนะค่ะ และเกิดการสิ้นเปลืองก๊าซนะคะ การประกอบอาหารควรใช้ภาชนะที่ขนาดเนี่ยเหมาะสมกับปริมาณอาหาร เพราะว่าถ้าเกิดภาชนะใหญ่เกินไปก็จะทำให้สิ้นเปลืองก๊าซมากขึ้นไปด้วยนะคะ รวมทั้งการที่จะทำให้ภาชนะร้อนเนี่ยภาชนะที่ใช้ควรทำความสะอาดไม่ให้มีตะกันจับค่ะเพราะว่าจะกลายเป็นฉนวนกันความร้อนนะคะทำให้เดือดช้าสิ้นเปลืองก๊าซมากขึ้นด้วยค่ะ
ครับ นอกจากนี้ไม่ควรจะเปิดเตาแก๊สทิ้งไว้ระหว่างเตรียมอาหารนะครับและเมื่อใช้เตาแก๊สก็ให้สังเกตครับว่าเปลวไฟนั้นมีสีน้ำเงินซึ่งจะเป็นระดับที่ส่วนผสมของก๊าซนั้นออกมาพอดีกับอากาศทำให้เกิดการเผาไหม้ที่สมบูรณ์แล้วก็ให้ความร้อนสูงสุดทั้งนี้ก็ควรจะหมั่นทำความสะอาดตัวเตาต่างๆด้วยนะครับแล้วก็เพราะหากอุดตันเนี่ยจะทำให้เตาไม่ร้อนแล้วก็สิ้นเปลืองก๊าซโดยใช่เหตุนะครับและนอกจากนี้ควรจะเลือกขนาดเตาให้เหมาะกับภาชนะด้วยนะครับ
ค่ะ แล้วก็ทิ้งท้ายกันไว้สักนิดนึงนะคะสำหรับการใช้ก๊าซหุงต้มอย่างปลอดภัยค่ะ ในกรณีที่เกิดก๊าซรั่วเนี่ยนะคะ ห้ามเปิดหรือว่าปิดสวิตช์ไฟฟ้าทุกชนิดเลย และห้ามกระทำการใดๆนะคะ ที่ทำให้เกิดประกายไฟ เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดการระเบิดและเพลิงลุกไหม้ได้นะคะ ให้รีบปิดวาล์วที่ถังก๊าซและหัวเตา เปิดประตูหน้าต่างทุกบานค่ะ เพื่อระบายอากาศให้ก๊าซเนี่ยนะคะ กระจายออกไป เพื่อจะได้ช่วยพัดแล้วก็ช่วยไล่ก๊าซนะคะ จากนั้นให้รีบตรวจสอบหาสาเหตุของการรั่วไหลโดยด่วนเลยล่ะค่ะ
ซึ่งวิธีการตรวจสอบรอยรั่วนะครับก็คุณผู้ชมสามารถจะนำเอาน้ำสบู่เนี่ยนะครับไป ลูบนะครับบริเวณตรงวาล์วตรงสายท่อก๊าซหรือว่าบนถังก๊าซได้นะครับถ้าเกิดเอาน้ำสบู่ลูบเข้าไปแล้วเกิดมีฟองสบู่ปุดขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าตรงนั้นเนี่ยมีรอยรั่วแล้ว
ค่ะ ค่ะ อา ลองนำไปใช้กันดูนะคะที่สำคัญควรตรวจสอบถังกันอยู่เสมอนะคะ
ครับ
ไม่ใช่ใช้อย่างเดียวนะคะ